สวัสดีครับ กระผม นาย Monchai Ponyiam นักศึกษาประจำมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ วิชาเอกธุรกิจการเกษตร มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ เอกสารการสอนชุดวิชา หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น Principles of Economics ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 2 หน่วยที่ 8 ประสิทธิภาพและความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ ตอนที่ 8.1 ประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ แนวคิดประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจเป็นการพิจารณาถึงการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หลักการเบื้องต้นที่ใช้ประเมินประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจคือ หลักพาเรโต ทฤษฎีบทพื้นฐานทางด้านเศรษฐศาสตร์ สวัสดิการอธิบายว่าในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ กลไกตลาดจะก่อให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ตอนที่ 8.2 ความล้มเหลวของตลาดและบทบาทของรัฐบาล แนวคิด 2 กลไกตลาดโดยลำพังอาจไม่ก่อให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ กรณีที่เกิดความล้มเหลวของตลาด รัฐบาลต้องเข้าไปมีบทบาทสำคัญ เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจเกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ตอนที่ 8.3 การเลือกระหว่างประสิทธิภาพและความเป็นธรรมในระบบเศรษฐกิจ แนวคิด 3 การดำเนินการของรัฐบาลจะต้องพิจารณาทั้งประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรและความเป็นธรรมในการกระจายรายได้ในการประเมินความเหมาะสมของนโยบายต่างๆของรัฐ ผู้กำหนดนโยบายมักต้องเลือกความสำคัญระหว่างประสิทธิภาพกับความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ เป็นที่ทราบกันดีว่าในระบบเศรษฐกิจปัจจุบันการผลิต จำหน่ายสินค้าและบริการในประเทศต่างๆ ส่วนใหญ่มักดำเนินการโดยภาคเอกชนมากกว่าภาครัฐ ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่เชื่อถือกันมาตลอดก็คือ ในระบบเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันสมบูรณ์ กลไกตลาดจะก่อให้เกิดการจัดสรรทรัพยากร อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม คำถามที่น่าสนใจก็คือ ถ้ากลไกตลาดสามารถจัดสรรทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ทำไมรัฐบาลจึงต้องแทรกแซง ด้วย ในหน่วยนี้จะอธิบายให้เข้าใจว่ากลไกตลาดก่อให้เกิดประสิทธิภาพได้อย่างไร มีหลักเกณฑ์ใดที่อธิบาย ถึงประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากร หลักเกณฑ์ดังกล่าวมีข้อจำกัดอย่างไร มีสาเหตุใดบ้าง ที่ทำให้กลไกตลาดไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์จำแนกให้เห็นชัดเจนว่า กรณีใดที่กลไกตลาดสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และกรณีใดที่ไม่อาจก่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างมีประสิทธิภาพได้และรัฐบาลต้องเข้าดำเนินการ เนื้อหาในหน่วยนี้จำแนกออกเป็น 3 ตอน ตอนแรกอธิบายความหมายและแนวคิดเกี่ยวกับประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ ทฤษฎีพื้นฐานที่อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับประสิทธิภาพ รวมทั้งการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของระบบเศรษฐกิจ ตอนที่ 2 อธิบายสาเหตุสำคัญที่ทำให้กลไกตลาดไม่สามารถจัดสรรทรัพยากร ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ รัฐบาลต้องเข้ามาดำเนินการเพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ตอนสุดท้ายอธิบายการดำเนินการของรัฐที่ต้อง มองทั้งประสิทธิภาพและความเป็นธรรม อธิบาย กรอบการประเมินนโยบายสาธารณะที่ผู้กำหนดนโยบาย ต้องพิจารณาระหว่างประสิทธิภาพกับความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ ทั้งแนวคิดทางทฤษฎีและในทางปฏิบัติ ประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่าง ตลาดกับประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ ทฤษฎีบทพื้นฐานเศรษฐศาสตร์สวัสดิการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง ระบบเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันกับ ประสิทธิภาพ ทฤษฎีที่ 1 อธิบายว่าตลาดที่มีการแข่งขันสมบูรณ์จะเกิดประสิทธิภาพ พาเรโต ส่วนทฤษฎีที่ 2 อธิบายว่าประสิทธิภาพพาเรโตสามารถเกิดได้โดยตลาดที่มีการแข่งขันสมบูรณ์เมื่อมีการกระจายทรัพยากรในเบื้องต้นเสียใหม่อย่างเหมาะสม นัยยะของทฤษฎีทั้งสองนี้ก็คือกลไกตลาดสามารถก่อให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องที่ 8.1.2 ความสัมพันธ์ระหว่างตลาดกับประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ กลไกตลาดมีความสัมพันธ์กับประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ นักเศรษฐศาสตร์อธิบายถึงความสัมพันธ์ดังกล่าวโดยอาศัย ทฤษฎีบทพื้นฐานเศรษฐศาสตร์สวัสดิการ The Fundamental Theorems of Welfare Economics ทฤษฎีบทในที่นี้ก็คือผลลัพธ์หรือข้อสรุปที่ได้ในเรื่องประสิทธิภาพของระบบเศรษฐกิจ ทั้งนี้โดยสมมติว่าระบบเศรษฐกิจดังกล่าวประกอบด้วยตลาดต่างๆที่เป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ทฤษฎีบทพื้นฐาน ดังกล่าวมีสองทฤษฎี ทฤษฎีแรก The first fundamental theorem บอกให้ทราบว่าระบบเศรษฐกิจหรือระบบตลาดที่มีการแข่งขันก่อให้เกิดประสิทธิภาพ คือก่อให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนทฤษฎีที่ 2 The Second Fundamental Theorem อธิบายในทางตรงข้าม กล่าวคือ ประสิทธิภาพสามารถบรรลุได้โดยอาศัยกลไกของระบบตลาดที่มีการแข่งขันเมื่อมีการกระจายทรัพยากรในเบื้องต้นเสียใหม่อย่างเหมาะสม ทฤษฎีบทพื้นฐานเศรษฐศาสตร์สวัสดิการทฤษฎีที่ 1 ทฤษฎีนี้เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ประสิทธิภาพ อาจเป็นการวิเคราะห์ประสิทธิภาพในตลาดใดตลาดหนึ่ง หรือวิเคราะห์ทุกตลาดพร้อมกันก็ได้ ในที่นี้จะวิเคราะห์ประสิทธิภาพในตลาดใดตลาดหนึ่งก่อน ซึ่งอาจเป็นตลาดสินค้าหรือตลาดปัจจัยการผลิตก็ได้ โดยการวิเคราะห์เส้นอุปสงค์และอุปทาน ส่วนการวิเคราะห์ทุกตลาดพร้อมกัน จะกล่าวในเรื่องถัดไป ในหน่วยที่ 2 นักศึกษาได้ทราบแล้วว่า เส้นอุปสงค์แสดงจำนวนสินค้าที่ผู้บริโภคยินดีจ่ายซื้อณระดับราคาต่างๆ อุปสงค์รายบุคคลแสดงถึงอรรถประโยชน์หรือความพอใจที่ผู้บริโภคแต่ละรายจะได้รับจากการบริโภคสินค้าแต่ละหน่วย ในที่นี้สมมติว่าเป็นตลาดส้มโอ ผู้บริโภคจะซื้อส้มโอมากน้อยเพียงใด จะพิจารณาเปรียบเทียบความ พอใจที่ได้รับ ซึ่งในที่นี้ก็คือผลประโยชน์ที่ได้ benefit กับจำนวนเงินที่ต้องจ่าย cost ผู้บริโภคจะได้ประโยชน์สูงสุดหากบริโภคณระดับที่ผลประโยชน์ที่ได้รับจากการบริโภคส้มโอผลสุดท้าย หรือที่เรียกว่าผลประโยชน์ส่วนเพิ่ม marginal benefit เท่ากับจำนวนเงินที่ต้องจ่ายสำหรับส้มโอผลนั้น หรือที่เรียกว่าต้นทุนส่วนเพิ่ม marginal cost พอดีจำนวนเงินที่ต้องจ่ายสำหรับส้มโอผลนั้นก็คือราคาของส้มโอนั่นเอง อุปสงค์ของตลาดจะหาได้จากการรวมอุปสงค์ของผู้บริโภคแต่ละรายในตลาด ซึ่งในที่นี้ก็คือจำนวนส้มโอทั้งหมด ที่ผู้บริโภคยินดีจะจ่ายซื้อในแต่ละระดับราคา อุปสงค์ของตลาดในที่นี้จึงแสดงถึงผลประโยชน์ที่สังคมจะได้รับจากการบริโภคส้มโอแต่ละผล หรือที่เรียกว่าผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคม Marginal Social Benefit หรือ MSB นั่นเอง เส้นอุปทานแสดงถึงจำนวนสินค้าที่ผู้ผลิตยินดีจะผลิตออกจำหน่ายณระดับราคาต่างๆ อุปทานรายบุคคลแสดงถึงต้นทุนที่ผู้ผลิตแต่ละรายต้องจ่ายในการผลิตสินค้าแต่ละหน่วย ในการพิจารณาว่าจะผลิตส้มโอออกจำหน่ายจำนวนเท่าใด ผู้ผลิตจะเปรียบเทียบรายได้กับรายจ่ายที่จะเกิดขึ้น ผู้ผลิตจะได้กำไรสูงสุดหากผลิตส้มโอออกจำหน่ายณระดับที่รายได้ที่ได้รับจากการจำหน่ายส้มโอผลสุดท้าย ซึ่งก็คือ marginal benefit เท่ากับต้นทุนการผลิตส้มโอผลนั้น ซึ่งก็คือ marginal cost พอดี และรายได้ที่ได้รับจากส้มโอผลสุดท้ายก็คือราคาส้มโอนั่นเอง อุปทานของตลาดจะหาได้จากการรวมอุปทานของผู้ผลิตแต่ละรายในตลาด ซึ่งก็คือจำนวนสินค้าทั้งหมดที่ผู้ผลิตยินดีจะผลิตออกจำหน่ายณระดับราคาต่างๆ อุปทานของตลาดแสดงถึงต้นทุนที่สังคมจะต้องจ่ายในการผลิตสินค้าแต่ละหน่วย หรือที่เรียกว่าต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคม Marginal Social Cost หรือ MSC ในระบบเศรษฐกิจ ที่มีการแข่งขัน ราคาชักนำให้แต่ละบุคคล คือทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิต ดำเนินการเพื่อให้ตนเองได้รับประโยชน์สูงสุด และในที่สุดแล้วก็จะส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจได้รับประโยชน์สูงสุดด้วย ราคาจะปรับสูงขึ้นและเมื่ออุปสงค์ส่วนเกินและจะลดลงเมื่อมีอุปทานส่วนเกิน ทำนองเดียวกับที่อดัม สมิธกล่าวถึง มือที่มองไม่เห็น ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว The Invisible Hand Theorem ประสิทธิภาพของตลาด จะเกิดขึ้นณระดับที่อุปสงค์ของตลาดเท่ากับอุปทานของตลาด นั่นคือสังคมจะได้ประโยชน์สูงสุดเนื่องจากมีการผลิตสินค้าออกจำหน่ายในปริมาณที่เท่ากับความต้องการของผู้บริโภคพอดี ซึ่งในที่นี้ก็คือปริมาณดุลยภาพ Q star นะครับหรือตัว Q ดอกจันโดยจะจำหน่ายในราคาหน่วยละ P star P ก็คือดอกจัน P ดอกจันนะครับ Q ย่อมาจากคำว่า quality Q ย่อมาจากคำว่า quantity แปลว่าปริมาณนะ P ย่อมาจาก price แปลว่าราคาภาพที่ 8.1 ดุลภาพของตลาดส้มโอนะครับณระดับการบริโภคดังกล่าวผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคมจะมีค่าเท่ากับราคาสินค้านั่นคือ MSB นะครับ Marginal Social Benefit เท่ากับ P star หรือเท่ากับ P price เท่ากับ price star และณระดับการผลิตดังกล่าวต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคมก็มีค่าเท่ากับราคาสินค้าด้วยเช่นกัน นั่นก็คือ MSC เท่ากับ P star นะครับ MSC ย่อมาจาก Marginal Social Cost นะครับเท่ากับ Price ดังนั้นในตลาดใดตลาดหนึ่งที่เป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ก็จะเกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ โดยประสิทธิภาพจะเกิดณระดับที่ผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคม เท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคม หรืออีกนัยหนึ่ง เงื่อนไขประสิทธิภาพของตลาดก็คือ MSB เท่ากับ MSC นั่นเองนะครับสำหรับทฤษฎีที่1นะส่วนทฤษฎีที่2ทฤษฎีบทพื้นฐานเศรษฐศาสตร์สวัสดิการทฤษฎีที่2ในระบบเศรษฐกิจโดยทั่วไปรายได้ของบุคคลจะขึ้นอยู่กับความเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต ราคาปัจจัยการผลิตและผลตอบแทนอื่นๆ ที่เจ้าของปัจจัยการผลิตได้รับจากการใช้ปัจจัยการผลิต ทฤษฎีที่2อธิบายว่า ประสิทธิภาพสามารถเกิดขึ้นได้มากมายหลายระดับและการกระจายทรัพยากร หรือปัจจัยการผลิตในเบื้องต้นเสียใหม่อย่างเหมาะสมก็จะก่อให้เกิดประสิทธิภาพ ยกตัวอย่าง เช่น สมมติรัฐบาลดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เกิดมีการถ่ายโอนความมั่งคั่งส่วนหนึ่งของกลุ่มบุคคลที่มีฐานะร่ำรวย ไปยังกลุ่มบุคคลที่มีฐานะยากจน ณ ดุลยภาพ ระดับใหม่ ระบบเศรษฐกิจจะมีการผลิตสินค้าและบริการที่กลุ่มบุคคลที่มีฐานะยากจนต้องการมากขึ้น ขณะที่จะผลิตสินค้าและบริการที่กลุ่มบุคคลที่มีฐานะร่ำรวยต้องการน้อยลงนะครับ ตัวอย่างเช่น อาจจัดเก็บภาษีมรดกจากคนรวย และจัดสรรงบประมาณให้คนจนได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้น ข้อจำกัดทางทฤษฎีนี้ก็คือ การถ่ายโอนทรัพยากรต้องมีลักษณะเป็นแบบเหมาจ่าย Lump Sum Transfer และเนื่องจากเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ รัฐบาลก็ต้องมีข้อมูลข่าวสารที่สมบูรณ์เกี่ยวกับผู้บริโภคและผู้ผลิต ดังนั้นหากพิจารณาเห็นว่าระบบเศรษฐกิจที่เป็นอยู่เดิมมีการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรมแล้ว สิ่งสำคัญที่รัฐบาลควรดำเนินการก็คือการกระจายทรัพยากร หรือกระจายความมั่งคั่งในเบื้องต้นเสียใหม่ Redistributing the initial wealth ให้เหมาะสม จากนั้นปล่อยให้กลไกตลาดดำเนินการเอง การถ่ายโอนความมั่งคั่งจะมีผลทำให้กลุ่มบุคคลที่มีฐานะร่ำรวยเสียประโยชน์ ขณะที่กลุ่มที่มีฐานะยากจนได้ประโยชน์ กลุ่มคนจนจะได้บริโภคสินค้าและบริการที่ต้องการมากขึ้น ขณะที่กลุ่มคนรวยจะบริโภคได้น้อยลง โดยกลไกตลาดก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล่าวโดยสรุป นัยยะสำคัญของทฤษฎีบทพื้นฐานเศรษฐศาสตร์สวัสดิการ ก็คือ กลไกตลาดสามารถจัดสรรทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับการผลิตและการบริโภค เช่นจะผลิตอะไร ผลิตอย่างไร และผลิตเพื่อใคร จะขึ้นอยู่กับกลไกตลาดซึ่งจะถูกผลักดันโดยพฤติกรรมหรือการเลือกของผู้บริโภค และผู้ผลิตที่มีอยู่จำนวนมากในระบบเศรษฐกิจที่มีเป้าหมายเพื่อให้ตนเองได้รับประโยชน์สูงสุด ซึ่งตรงกันข้ามกับระบบเศรษฐกิจแบบวางแผนจากส่วนกลางที่อาศัยกลไกการจัดสรรทรัพยากรแบบรวมศูนย์ Central Allocation Mechanism ที่การตัดสินใจต่างๆในเรื่องเหล่านี้จะอยู่ในมือของหน่วยงานวางแผนส่วนกลางหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้วางแผนส่วนกลาง ทฤษฎีที่สองแสดงนัยยะว่าการจะให้ได้มาซึ่งการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมนั้นไม่จำเป็นต้องอาศัย การดำเนินงานโดยหน่วยงานวางแผนจากส่วนกลาง ดังเช่นในระบบเศรษฐกิจแบบมีการวางแผนจากส่วนกลางที่รัฐเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตทั้งหมด ระบบตลาดที่มีการแข่งขันก็สามารถก่อให้เกิดผลที่ต้องการได้เช่นกัน โดยรัฐเข้าไปดำเนินการให้เกิดการกระจายทรัพยากรเสียใหม่อย่างเหมาะสมก่อนจากนั้นกลไกตลาดจะทำหน้าที่ของมันทำให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพได้เองโดยอัตโนมัติ ที่มาจากหน่วยที่ 8 ประสิทธิภาพและความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ เอกสารการสอนชุดวิชา หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น Principle of Economics ฉบับปรับปรุงครั้งที่สอง สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กระผมนาย Monchai Ponyiam สวัสดี